อุ๊งอิ๊งติดโควิด งดขึ้นบรรยายสัมมนาว่าที่สสเพื่อไทยเย็นนี้ วันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยและหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะคะได้โพสต์รูปภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัวถึงผลการตรวจโควิด -19 ว่าขึ้น 2 ขีด พร้อมระบุใจความว่าเจ็บคอตั้งแต่วันอาทิตย์จิ้มทุกวันไม่เจอค่ะเจอเช้านี้อะไรก็ได้ขอให้2จิ๋วที่บ้านไม่ติดก็พอโดยมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนางสาวแพทองธารกันเป็นจำนวนมากค่ะพร้อมกับขอให้หายจากโควิด -19 ในเร็ววันซึ่งในช่วงเย็นวันนี้นะคะนางสาวแพทองธารมีกำหนดการขึ้นบรรยายในงานสัมมนาว่าที่สสพรรคเพื่อไทยค่ะจึงทำให้ต้องงดการบรรยายดังกล่าวพีระพันธุ์ลาออกเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแล้วก่อนรายงานตัวสภา 22 มิถุนายน ความเคลื่อนไหวของพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะในวันที่ 22 มิถุนายนนี้นายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคนัดพบสสทั้ง 36 คนของพรรคที่รัฐสภาเพื่อรายงานตัวพร้อมกันที่อาคารรัฐสภาในเวลา 11:30 น.ค่ะทั้งนี้รายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลแจ้งว่าวันเดียวกันนี้นายพีระพันธุ์ได้ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเพื่อไปรายงานตัวสสในวันที่ 22 มิถุนายนนี้ค่ะสสทยอยรายงานตัวสภาต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 ค่ะสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องมาเป็นคนแรกขณะมีสสรายงานตัววันแรกรวม 31 คนบรรยากาศที่รัฐสภาสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรยังคงเปิดรับรายงานตัวสสต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 ค่ะเริ่มตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยวันนี้นะคะนายสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องสสกระบี่พรรคภูมิใจไทยเดินทางมารายงานตัวเป็นคนแรกค่ะจากนั้นเป็นนายจาตุรนต์ฉายแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยสำหรับวันแรกที่เปิดให้ยื่นหนังสือรับรองนะคะมีสสเข้ามายื่นทั้งสิ้น 31 คนค่ะจากพรรคพลังประชารัฐ 22 คนพรรคเพื่อไทย 7 คนพรรคประชาธิปัตย์ 1 คนและพรรคภูมิใจไทย 1 คนทั้งนี้นะคะในเวลา 10 นาฬิกานายวันมูฮัมหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคประชาชาติพร้อมด้วยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพรรคประชาชาติและสสของพรรคเดินทางเข้ามารายงานตัวสสเช่นกันค่ะอย่างไรก็ตามบรรยากาศการรายงานตัวของสสวันนี้นอกจากสสคนดังหวนคืนสภาแล้วยังมีนายวสวัสดิ์พวงพรศรีหัวหน้าพรรคเพื่อไทยรวมพลังที่แม้จะไม่ได้เป็นสสแต่ก็ได้นำนายสมศักดิ์บุญประชมสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยรวมพลังมารายงานตัวค่ะนายสุรทินพิจารณ์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปไตยใหม่นายชวริตขจรพงศ์กิรติสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังสังคมใหม่นายภราดรปริศนานันทกุลสสอ่างทองพรรคภูมิใจไทยนางสาวสุณัชชา โลสถาพรพิพิธสสตรังเขต3พรรคประชาธิปัตย์นายการตั้งปองสสตรังเขต4พรรคประชาธิปัตย์รวมถึงนายประมวลพงษ์ถาวราเดชสสประจวบคีรีขันธ์เขต1พรรคประชาธิปัตย์ค่ะขณะที่วันนี้นะคะคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยก็ได้นำทีมสสของพรรคเข้ารายงานตัวต่อสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรค่ะซึ่งก็ถือเป็นการกลับมาเป็นสสอีกครั้งในรอบ 19 ปีของคุณหญิงสุดารัตน์พร้อมกับย้ำเจตนารมณ์เดิมตั้งแต่ก่อตั้งพรรคนะคะว่าจะไม่ขอรับตำแหน่งใดๆหลังการเลือกตั้งแต่ว่าจากการประชุมกรรมการบริหารและสสของพรรคมีเสียงคัดค้านค่ะแล้วก็อยากให้นำประสบการณ์ทางการเมืองของตนเองมาทำงานช่วยประเทศชาติให้เดินหน้าต่อไปและในขณะนี้ยังต้องช่วยกันประคับประคองให้มีรัฐบาลที่เกิดขึ้นจากประชาธิปไตยอย่างแท้จริงดังนั้นจึงยังต้องทำหน้าที่สสต่อไปจนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมค่ะส่วนกระแสข่าวที่ออกมาระบุว่าพรรคเพื่อไทยจะเสนอชื่อบุคคลลงแข่งกับพรรคก้าวไกลเพื่อเป็นประธานสภานั้นส่วนตัวไม่ทราบรายละเอียดแต่ด้วยตนเองทำงานการเมืองมานานไม่ต้องการให้เกิดการชุมนุมอีกจึงขอร้องทุกฝ่ายให้เห็นแก่ประชาชนให้มากที่สุดสองพรรคที่ได้เสียงอันดับ1และ2ต้องรู้นะคะว่าตำแหน่งประธานสภามีความสำคัญแค่ไหนจึงต้องคุยกันให้จบค่ะหากคุยกันไม่จบการตั้งรัฐบาลก็จบสุดท้ายขอให้กำลังใจทั้งสองพรรคต้องคุยกันให้จบค่ะบิ๊กโจ๊กแถลงผลความคืบหน้าการขยายผลคดีเว็บพนันออนไลน์ดำเนินคดีนายตำรวจใหญ่เป็นนายทุนเบื้องหลังพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงดำเนินคดีนายตำรวจใหญ่ในความผิดฐานร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นพนันทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยมิได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานจากกรณีเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 กรณีนายเชิดเกียรติอายุ 24 ปีผู้เสียหายได้มาร้องขอความเป็นธรรมต่อพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กรณีถูกกลุ่มผู้ต้องหา 7 คนอุ้มจากที่พักย่านลาดพร้าวไปทำร้ายร่างกายและทวงเงินและได้เอาทรัพย์สินของผู้เสียหายเป็นเงินสดโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตรวมมูลค่าประมาณ 100,000 บาทโดยมูลหนี้มีความเกี่ยวข้องกับการลักลอบเปิดเว็บพนันออนไลน์ค่ะเหตุเกิดเมื่อวันที่ 12 มกราคมในพื้นที่สน.โชคชัยซึ่งสามารถจับกุมผู้ต้องหาที่ก่อเหตุได้ครบทั้ง 7 คนรวมทั้งยังดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐที่ให้ความช่วยเหลือในการค้นข้อมูลทะเบียนราษฎร์ของผู้เสียหายส่งให้กับกลุ่มผู้ก่อเหตุอีก1รายด้วยกรณีดังกล่าวนะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่สืบสวนเร่งดำเนินการสืบสวนขยายผลจับกุมผู้เกี่ยวข้องกับเว็บพนันดังกล่าวด้วยเนื่องจากผู้เสียหายให้ข้อมูลค่ะว่าเว็บพนันดังกล่าวมีนายตำรวจเกี่ยวข้องอยู่เบื้องหลังโดยให้ดำเนินการสืบสวนความเชื่อมโยงและไล่เส้นเงินจากผู้เกี่ยวข้องและดำเนินคดีโดยเด็ดขาดทั้งหมดเบื้องต้นนะคะในส่วนของคดีปล้นทรัพย์นั้นได้สรุปสำนวนฟ้องเสนอพนักงานอัยการแล้วคดีอยู่ในชั้นศาลค่ะและในส่วนของสำนวนคดีปปช.
ซึ่งดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐที่ค้นข้อมูลทะเบียนราษฎร์นั้นปปช.ได้พิจารณาชี้มูลความผิดและส่งให้ตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วดำเนินการตามกฎหมายแล้วทางนี้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้ดำเนินการตรวจสอบเส้นทางการเงินจากกลุ่มผู้ต้องหาดังกล่าวพบว่าเว็บไซต์การพนันที่เกี่ยวข้องมี3เว็บไซต์ค่ะโดยมีการแบ่งหน้าที่กันทำอย่างชัดเจนสามารถรวบรวมพยานหลักฐานและดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้เพิ่มเติม9รายโดยได้จับกุมและแจ้งข้อกล่าวหาครบแล้วทั้งหมดค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าหลังจากที่ได้มีการจับกุมกลุ่มผู้ต้องหาที่ได้ก่อเหตุอุกฉกรรจ์ในคดีการอุ้มผู้เสียหายนั้นได้มีการขยายผลดำเนินคดีกับเว็บไซต์การพนันออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับคดีโดยได้ข้อมูลจากผู้เสียหายว่ามีนายตำรวจอยู่เบื้องหลังการดำเนินการดังกล่าวจึงได้กำชับเจ้าหน้าที่สืบสวนและพนักงานสอบสวนให้มีการรวบรวมพยานหลักฐานโดยละเอียดค่ะและให้นำตัวผู้ที่เกี่ยวข้องมาดำเนินคดีทุกรายแม้จะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจยศใดก็ตามทั้งนี้ขอยืนยันว่าจะมีการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาครบทุกคนไม่มียกเว้นแน่นอนค่ะตำรวจไซเบอร์บุกทลายรังแก๊งจีนปล่อยกู้ออนไลน์ยึดทรัพย์หลายรายการจ่อขอหมายจับสามีที่หลบหนีนอกประเทศเพิ่มพลตำรวจตรีอำนาจไตรพจน์รองผู้บัญชาการสอท.พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงปฏิบัติการชัตดาวน์ Fake Loan ค่ะทลายเครือข่ายชาวจีนแก๊งเงินกู้ทิพย์ออนไลน์ EP 2 โดยพลตำรวจตรีอำนาจกล่าวนะคะว่าการปฏิบัติการดังกล่าวเป็นการปฏิบัติการภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจตรีชรินทร์โกพัตตาผู้บังคับการสอท.5 ได้สั่งการขยายผลการจับกุมเครือข่ายหลอกกู้เงินที่ทางกองบัญชาการสอท.ได้ออกหมายจับผู้ต้องหากว่า52รายจับกุมแล้วกว่า 40 รายเมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาหลังขบวนการนี้สร้างความเสียหายหลอกลวงเหยื่อกว่า 400 รายให้กู้เงินผ่านทางเว็บไซต์และลิงก์ข้อความสั้นหรือ SMS โดยขบวนการดังกล่าวออกอุบายโฆษณาชวนเชื่อในลักษณะให้วงเงินสูงอัตราดอกเบี้ยต่ำอนุมัติเงินเร็วและใช้เอกสารน้อยจากนั้นจะให้แอดไลน์ติดตั้งแอปพลิเคชันเงินกู้ของมิจฉาชีพโดยอ้างว่าผู้เสียหายจะได้รับเงินตามที่ขอกู้ยืมจริงแต่ต่อมามีเงื่อนไขต่างๆเมื่อผู้เสียหายหลงเชื่อโอนเงินไปแล้วกลับไม่ได้รับเงินแต่อย่างใดจึงเชื่อว่าถูกหลอกลวงและได้แจ้งความร้องทุกข์ผ่านระบบการรับแจ้งความออนไลน์ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะโดยวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้สืบสวนติดตามจนทราบว่าหญิงชาวจีนรายหนึ่งนะคะเป็นบุคคลตามหมายจับกำลังจะเดินทางหลบหนีออกนอกประเทศจึงรีบนำกำลังเข้าจับกุมได้ทันทีที่สนามบินสุวรรณภูมินำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีและสอบสวนขยายผลค่ะกระทั่งช่วงเช้าวันนี้จึงเปิดปฏิบัติการตรวจค้นคอนโดหรูกลางกรุงจำนวน3จุดได้ตรวจยึดของกลางหลายรายการค่ะมูลค่าหลายล้านบาทอาทิคอนโดมูลค่า24ล้านบาทคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กฮาร์ดแวร์วอลเล็ตสมุดบัญชีธนาคารซึ่งมีเงินหมุนเวียนจำนวนมากนาฬิกาและสินค้าแบรนด์เนมหลายรายการค่ะจึงได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ปปง.ยึดทรัพย์สินดังกล่าวไว้เพื่อตรวจสอบต่อไป พลตำรวจตรีอำนาจระบุเพิ่มเติมนะคะว่าภายหลังจากสอบปากคำผู้ต้องหาชาวจีนรายดังกล่าวยังให้การปฏิเสธอ้างว่าไม่รู้ซึ่งตอนนี้ตำรวจทราบแล้วว่าสามีของเธอที่เดินทางออกนอกประเทศไปแล้วนั้นคือคนที่สนิทกับตัวการใหญ่ค่ะซึ่งผู้ต้องหาหญิงรายนี้เป็นเพียงหนึ่งในขบวนการที่ดูเรื่องบัญชีและเส้นทางการเงินส่วนเหตุผลที่วันนี้ยังไม่สามารถจับหรือว่าคุมตัวสามีได้นั้นเพราะยังไม่มีหลักฐานและเพิ่งจะพบเมื่อเช้าโดยหลังจากนี้จะขอศาลออกหมายจับเพื่อนำตัวกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทยต่อไปค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News